สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีธนูทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่ 16 ถึง 30 กันยายน 2567 นะคะ การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้นส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยค่ะ สำหรับชาวธนูนะคะในช่วงครึ่งเดือนหลัง ของเดือนกันยายนนะคะ ต้องบอกว่าจะมีดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวของเสน่ห์และการเงิน เข้ามาอยู่ในเรือนลาภะของคุณนะคะ รับพลังงานดีๆไปได้เลย ดาวศุกร์เป็นเกษตราธิบดีด้วย นะคะ บอกเลยว่าจึ้งมากมันปังมากนะคะ ในเรื่องของเสน่ห์พารวย การพูดดีนะ มีเสน่ห์การพูดดีนะคะ ช่วยเสริมในเรื่องของงานเงิน นะคะทำให้การงานเนี่ยได้รับตำแหน่งได้รับการอุปถัมภ์มีความก้าวหน้า นะคะ ได้โชคลาภในเรื่องงาน ได้โชคในเรื่องงานอันดับแรกนะคะ ใช้เสน่ห์ในทางที่ถูกต้องได้โชคในเรื่องงาน บางคนได้โชคในเรื่องของโชคลาภนะคะ ก็รับพลังงานดีๆกันไปเลย ในเรื่องของงานนะคะ มีอีกอันหนึ่งคือ เป็น ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณ นะคะ ดาวเจ้าเรือนการงานของคุณเนี่ยต้องบอกว่า มีอาทิตย์และดาวเจ้าเรือนการงานมาเป็นเกษตรนะคะ ต้องบอกว่ามีอาทิตย์อยู่ในเรือนการงาน จะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่งานใหม่อะไรแบบนี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นอัตโนมัติอะนะคะ ซึ่งส้มต้องบอกว่า มันก็ไม่ได้การันตีว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามจะเริ่มมันดีนะ แต่ขอให้คุณเริ่มเมื่อคุณพร้อม แต่ถ้าเกิดว่าอะไรที่มันจะต้องเริ่มแล้ว มันก็จะต้องเริ่มในช่วงนี้โดยอัตโนมัติอะค่ะ ต้องบอกแบบนี้นะคะ เหมือนคุณจะพร้อมเอง นะคะ เริ่มได้เอง โดยเฉพาะในเรื่องงานนะคะ ส่วนในเรื่องเงินส้มยังให้ระวังอยู่นะคะ เพราะว่า ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณเนี่ยยังเดินไม่ค่อยปกติเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแลยังต้องดูแลในเรื่องเงินอยู่นะคะ โอเคมาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มจากงานกันก่อนเลย ใบแรกนะคะได้ไพ่9ดาบ นะคะ เรื่องงานในช่วงต้นเดือนนอนไม่ค่อยหลับมีเรื่องให้คิดเรื่องงาน ส่วนใหญ่นะส้มจะบอกว่าเรื่องงานเนี่ยเป็นเรื่องที่คุณกำลังจะทำอะไรใหม่ๆจริงๆบางอันได้เริ่มนะในปากเนี้ยบางอันได้เริ่มบางอันต้องชะลอ นะคะ คิดเอาเรื่องงานไปคิดด้วยเอาง่ายๆ นะคะมันปล่อยวางไม่ได้มันปลงไม่ค่อยได้ <laughs> เนาะเพราะฉะนั้นบางทีคุณอาจจะรู้สึก นะคะเรื่องงานเนี่ยทำไม มันรู้สึกยากหรือมันรู้สึกต้องทำอะไรคนเดียวมันจะเป็นอารมณ์เหนื่อยๆเซ็งๆมันมีอ่ะเพราะว่าดาวเจ้าเรือนชะตาคุณอ่ะนะคะไปอยู่ในเรือนอริ นะคะเพราะฉะนั้นน่ะส้มมองว่าความรู้สึกสำคัญพยายาม นะคะพยายามอัพจิตใจตัวเองให้สดใส นะคะแล้วก็พยายามคือเวลานอนก็ขอให้เป็นเวลานอน อย่าเอางานไปทำด้วย นะคะอย่าเอางานไปทำเวลานอนเนาะพยายาม นะคะ คือมันส่งผลทำให้เวลาตื่นมาแล้วมันไม่สดชื่น เนาะนอนคือนอนจะนอนกี่ชั่วโมงก็แล้วแต่นอนคือนอนนะ Page of Cups หัวกลับนะคะ มันมีบางอย่างมีงานบางอย่างที่มีคนดีลกับคุณ แล้วบอกว่าจะทำให้คุณได้หรือในเรื่องตำแหน่งที่เขาบอกว่าจะทำให้คุณได้แต่เขาไม่ทำ The Hermit หัวกลับ ชาววันพุธชาวกันชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก อาจจะเป็นบริวารที่ไม่ค่อยได้ช่วยคุณอะ พูดง่ายๆเป็นบริวารที่ขี้เกียจ นะคะไม่ค่อยช่วยทำงานทำการ หรือเป็นบริวารอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะหรือบริวารอายุเยอะกว่าคุณก็ได้ค่ะเนี่ย อายุเยอะๆได้เลย นะคะคืออันดับแรกน่ะอาจจะเป็นคนในระดับหัวหน้างานที่บอกว่าจะให้ตำแหน่งคุณ นะคะที่บอกว่าจะให้นู่นนั่นนี่คุณแล้วไม่ให้ตามเวลา อ่ะมันเป็นไพ่หลอกลวง นะคะหรือบอกว่าจะหุ้นกับคุณนู่นนั่นนี่แต่ก็ไม่ให้ตามนั้น หรือบริวารอาจจะมีหนอนบ่อนไส้ต้องบอกแบบนี้นะคะ เอาความลับของคุณไปพูดเอาเรื่องราวในบริษัทหรือโรงงานนะคะกรรมวิธีต่างๆเอาไปบอกหรือว่าไม่ขยันด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันคือการทำนายก่อน มันคือการทำนายก่อนนะคะทำนายล่วงหน้าคุณเอาไปป้องกันได้เลย นะคะเอาไปป้องกันนะโดยเฉพาะนะคะ The Moon หัวกลับคือเรื่องของเอกสารหลักฐานรหัสต่างๆนะควรจะเก็บไว้นะคะพวกเคล็ดลับอะไรในการทำงานต่างๆอะค่ะควรจะเก็บไว้ให้ดี ไม่ได้มีก๊อกเดียวต้องมีก๊อก2ก๊อก3ใครมาหลอกถามห้ามบอก มันมีสิทธิ์ที่ข้อมูลจะรั่วไหลได้ นะคะเพราะฉะนั้น ต้องเก็บให้ดีแล้วก็ต้องดูแลให้ดี นะคะบางทีไว้วางใจให้บริวารทำงานแทนเราแล้วเราไม่ค่อยได้ไปดูอ่ะ อันนี้ก็ไม่ควร นะคะต้องไปดูทีหน่อย นะคะ แล้วก็ในเรื่องของการงานเนี่ยส้มมองว่าอะไรที่ปิดปิดบังๆคุณไว้นะความที่คุณไม่แน่ใจว่าทำไมเราทำงานที่นี่แล้วมันทำไมช่วงนี้มันแลแบบ ช่วงนี้มันแลติดติดขัดขัดคุณจะได้รู้ความจริงทุกอย่าง เกี่ยวกับคนในที่ทำงานเกี่ยวกับการทำงานคุณจะกระจ่างแล้วจะรู้ว่าตัวเองควรจะเดินไปในทางไหน เพราะว่าขึ้นไพ่เอสอฟวอน นะคะเรื่องราวของความสำเร็จหรือเรื่องราวของการที่คุณกระจ่างว่าคุณจะเดินไปทางไหนต่อในเรื่องงานจะเกิดขึ้นนะคะในช่วงน่าจะหลังวันที่25เป็นต้นไป หลังวันที่25เป็นต้นไปนะคะเรื่องงานอาจจะมีตำแหน่งใหม่ๆก็ได้มีการเติบโตของตำแหน่ง ก่อนหน้านี้ถ้ามันมีความเครียดมีอะไรมันจะ ถูกปลดปล่อย นะคะดีขึ้นโปรเจกต์ได้ทำ มีการก้าวหน้ามีความก้าวหน้า หรือธุรกิจที่ได้เล็งมานานได้ทำธุรกิจหนึ่ง พอต้องบอกว่า ชาวธนูอะโปรเจกต์เยอะนะ <laughs> โปรเจกต์ในหัวเยอะแต่จะได้ทำจริงๆ1โปรเจกต์แล้วเป็นงานเด่นงานเด่นที่ดีเนี่ยก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับ การเขียนการสื่อสาร นะคะงานการเขียนก็ได้คืองานสื่อสารทุกประเภท ทำได้ดีมากๆงานที่เกี่ยวกับการเกษตรก็ดีเช่นเดียวกัน นะคะ การสื่อสารเนี่ยจะเป็นการพูดหรือไม่พูดก็ได้นะแต่เป็นการประสานงานงานเขียนงานพิมพ์ก็ได้นะคะ ในเรื่องของออนไลน์มีความกังวลอยู่นะคะ น่าจะมีธุรกิจออนไลน์เพิ่มเติม แต่ยังไม่กล้าที่จะทำเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราขอหาข้อมูล นะคะเกี่ยวกับการทำออนไลน์สักหน่อย เกี่ยวกับงานที่ทำสักหน่อยบางคนรอไปเรียนต่อ นะคะรอไปต่างประเทศจะมีความสำเร็จบางอย่างที่ได้มาแบบไม่ต้องรอคือคุณคาดหวังอะไรไว้ คุณจะได้มากกว่านั้นอาจจะไม่ได้แบบที่คาดหวังนะแต่ได้ดีกว่า มันจะเป็นแบบนั้นเวลาที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรละ พอเราไม่ได้คาดหวังแล้วเรากลับได้ มันจะเป็นอารมณ์นั้นเลย พอเริ่มไม่คาดหวังได้ทันทีนะคะเพราะฉะนั้นถึงได้บอกว่าถ้าเราคาดหวังแล้วเรานอนไม่หลับเราเครียด ความสำเร็จอะที่เรารออะมันยิ่งมาช้านะ แต่ถ้าเราปล่อยใจสบายๆทำงานตามปกติแต่ปล่อยใจสบายไม่ให้ toxic กับตัวเราเองนะโอ้ยมันจะดีมันจะไว นะคะ ลองฝืนๆทำดูก็ได้เชื่อส้มนะคะในเรื่องของเงินนะ ในเรื่องของเงินในช่วงต้นเดือนก็มีเรื่องเงินให้คิดเลยแหละเงินเข้าบัญชีมาก็จะต้องมีการใช้จ่ายโดยเฉพาะ กับลูกเด็กเล็กแดงบริวารต่างๆ สิ่งที่ต้องระวังคือชาววันพุธ ชาวกัน ชาววันจันทร์ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะเพราะว่า ขึ้นไพ่ของคนหลอกลวงแล้วเป็นคนที่น่าเชื่อถือแล้วอาจจะอายุเยอะกว่าเราด้วยนะ เนี่ยค่ะ บางทีเขาอาจจะสร้างปัญหาอาจจะเป็นคนใกล้ชิดสร้างปัญหาในเรื่องของหนี้สิน แอบไว้ผลสุดท้ายพอมันเยอะเพิ่งมาบอกเรา หรืออาจจะเป็นหนี้สินตัวเราเองที่เราลืม แล้วมันทบต้นทบดอกมาในช่วงนี้นะคะเพราะฉะนั้นดูให้ดี นะคะเป็นไปได้ทั้งหมดเป็นไปได้ทั้งคนอายุน้อยกว่าคนอายุเยอะกว่าก็ได้นะที่ เราต้องดูแลบางทีเขามีเรื่องเงินแอบเราไว้เนาะ นะคะ ในเรื่องเงินนะคะคุณจะได้เงินใหม่ๆในเรื่องตำแหน่งในเรื่องทิปเงินคล่องนะคะ25เป็นต้นไป25กันยาเป็นต้นไป นะคะเพราะว่าส้มว่าเอาจริงๆแล้วคือดาวศุกร์จะมีการย้ายวันที่21นะคะดาวศุกร์จะมีการย้ายวันที่21กันยาหลายๆอย่างจะมีความคล่องตัวมากขึ้นนะคะ ทั้งในเรื่องเงินและในเรื่องงาน ในเรื่องของ สุขภาพนะคะใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งดีขึ้น นะคะให้กำลังใจตัวเองดีแล้วก็ใครเป็นเบาหวานจะดีขึ้นนะคะแต่ใครที่ยังไม่เป็นมันกำลังเข้ามานะให้ป้องกันนะคะ3ถ้วยหัวกลับค่ะเป็นเรื่องของกรดไหลย้อนนะ เด็กถือเหรียญหัวกลับเป็นเรื่องของสายตาค่ะที่ให้ไประวังหรือไปเช็คนะ โชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุดินมังกรพฤษภกันผู้หญิงทั้งคู่เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์หรือร่ำรวยและมาจากเลขทะเบียนรถนะคะ เลขนำโชคได้9 906 หรือ 916 906 หรือ 916 นะคะ มาดูกันในเรื่องของไพ่ออราเคิลนางฟ้านะคะชาวธนู มีอะไรจะบอกเป็นพลังงานดีๆนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆเป็นคำแนะนำนะคะในเชิงบวกนะ intentions นะคะ คุณอาจจะต้องมีเป้าหมายหากคุณอยากทำอะไรให้มันเกิดเป็นรูปธรรมเป็นความจริงขึ้นมา คุณอาจจะต้องตั้งนะคะเป้าหมายเอาไว้อาจจะต้องเขียนล่ะ นะคะ ตั้งเป้าหมายเอาไว้ให้มันชัด แสดงเจตจำนงขึ้นมาอย่างชัดเจน นะคะหรือจะเป็นการมูเตลูก็ได้ นะคะเพื่อย้ำเพื่อตอกย้ำเจตจำนงสิ่งที่ประสงค์ แล้วคุณจะได้รับสิ่งนั้น นะคะคุณจะได้รับสิ่งนั้น ต้องบอกว่าคุณต้องมีพลังงานดี Angel of Action นะคะคือก้าวนะคะนางฟ้าบอกว่าให้คุณก้าวไปสู่ สิ่งดีๆ toxic ปล่อยไว้แล้วคุณจะได้ไวมากในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้หรือได้มากกว่าด้วย นะคะเหมือนกับที่ไพ่บอกไปเลยว่าบางทีถ้าเราเครียดเนี่ยสิ่งที่เราต้องการมันมาช้ามากๆนะคะถ้าใครเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณและพลังงานจะทราบดี เนาะพยายามเนาะเอาเรื่องราวดีๆเข้ามาใส่ตัวแล้วก็ ลงมือทำ หาข้อมูลให้เรียบร้อยให้ดีให้รอบคอบแล้วก็ลงมือทำให้มันเป็นจริง นะคะ ไม่ต้องรีบเนาะ ลงมือทำให้สม่ำเสมอ นะคะ พร้อมเมื่อไหร่ใจคุณจะเป็นคนบอกคุณเอง พูดง่ายๆนะ สิ่งที่คุณปรารถนามันจะมาถึงเมื่อคุณพร้อม จักรวาลจะมอบให้คุณเมื่อคุณพร้อมจริงๆ จากใจนะคะ Manifest Success นะ เนี่ยค่ะ เรื่องที่คุณ Manifest ช่วงนี้มูเตลูได้นะ ขอพรกับจักรวาล ขอพรกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ นะคะ มูได้ ได้รับในสิ่งที่คุณร้องขอ หรือได้มากเกินกว่าที่คุณร้องขอ ความสำเร็จในสิ่งที่คุณร้องขอจะมาถึงคุณ นี่นางฟ้าบอกเลยนะ คะ เพราะฉะนั้น รับสิ่งดีๆได้เลย นะคะ ในเรื่องของสัจจะอธิษฐาน สิ่งที่คุณอธิษฐานไว้ และลงมือทำมัน นะคะ ด้วยพลังงานดีๆนะ เขาเรียกว่าคุณทำตามในสิ่งที่คุณขอด้วย มันก็เลยได้ไง คือมีสัจจะในคำอธิษฐาน แล้วคุณก็ได้รับมันนะคะ ขอบคุณชาวธนูนะคะ ขอให้ชาวธนูมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ